ไปเรียบร้อย โอ้เหนียวแห้ง เอ้าหลุด นี่ เอาติดขึ้นไปแล้วคือหลุดได้
หลุดบ่ลูก
หลุด ไม่
ใส่ขึ้นไปก่อนใส่ล่ะ
โอ้มันลากขึ้นมาทั้งที มันถึงงาไหมแม่นบ่
มันถืองาไหมบ่
ถึงงาไหมเด้
ครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนครับ
มัน นั่นนี่กันแล้วกัน
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาฟินคือเก่านะครับผมทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับมื้อนี้มาปีใหม่ครับนะครับมาพ้อเซียนใหญ่นะครับ <laughs> มานำตาทัดนะครับ ก็ มาเยี่ยมตาทัดนะครับผู้ดีฮัดบาฟินหลินนกเนาะพี่น้องเนาะเอาพอทัดสวัสดีคร
ครับผัมครับผมครับผม
บ เดี๋ยวมื้อนี้ปีใหม่เนาะ
ครับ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 
นะครับผมมาต่อนกมาพ้อเซียนใหญ่ครับ
ครับ
ตาสำรองสวัสดีครับนะครับผม มื้อนี้เพิ่นกับมาตัวนกมาพ้อกันครับพี่น้องหมุนปลามากครับ <laughs> นะครับผม
พ่อกัน
บาฟี่ก็เอานกดินมาใส่นะครับมื้อนี้เอานกดินมาใส่แต่ว่ามันล่มเนาะ มันล่มครับอากาศมื้อนี้ก็
ล่มมันล่มมันล่ม
ล่มแห้ง
นกบ่ห่าว
นะครับ นกกับบ่หาวนะครับมันบ่กล้าบินนะครับมันล่มถึงหนาวนะครับทางกาฬสินธุ์นี่หนาวแล้วนะครับมันไกล คันว่าไกลภูก็บ่แม่นเนาะมันสูง
ล่มต้นผู้น่ะเฮาอยู่ใน
<laughs> ล่มโจรภูมานะครับ
ต้นเขาวงแหละ
เขาวง
มันก็เลยล่มแห้งครับพี่น้องครับกะ มื้อนี้กะออกมานะครับบรรยากาศนะครับ
โอ้ยหวัดดีปู่ จังไดกะ
<laughs> นี่นะครับเพิ่นมาพ้อกันนะครับเซียนใหญ่เพิ่นนะครับนี่อยู่ใกล้กันนะครับอันนี้อยู่จะเล่น เนาะนี่อยู่บัวขาวนะครับ ไล่เลี้ยวเพิ่นเป็นปู่กับหลานกันนะครับเป็นหลานเคยนะครับ <laughs> นะเพิ่นนำหากันอยู่โอ้นี่
มันบ่
นะครับ
อันนั้นมัน
ได้ยินแต่สายา
ได้ยินแต่สายา
นี่นะครับบรรยากาศบ้านว่าฟินกะสิประมาณนี้นะครับ
เบ้าหลานน่ะ เอาเมียบักบานแล้วท่าน
ผมกับผู้หนึ่งละเซียนโนกันมาจากนครพนม
อยู่นี่
อันแล้วเฮ็ดผมไม่ใช่บักหมาน
นะครับ เพิ่นก็ใส่ตัวนี้ตัวนึง
นั่นตั้งไว้เลย
นะครับอยู่พุ่นตัวนึงนะครับ
พ่อขาดแม่อันนั้นนี่แหละ
มื้อนี้ก็เอาเจ้าแห้งแม่นออกมาครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ล่มแห้งนะครับล่มแห้ง
แม่ล่าตาย ผมไปสการผมเลยใส่ไว้ ส่งสการแล้วกลับมา
ก็สิใส่อีกลักนึงแล้วก็สิ
ตายไปอยู่
เมื่อนะครับผม
บ้างไหนอยู่หลังมันนี่
ใส่อีกลักนึงแล้วก็สิเมื่อ
นกสามกุบมาตายอยู่หน้าลุงไอ้
นะครับ เพื่อนใหญ่เพิ่นคุยกันนะครับ
ก็ขาด
จังใด
ไปไว้
นะครับเนาะ
เดี๋ยวปู่จะไปเบิ่งโตปุดโตโตว่าปุดเพราะว่าไปตัวมันล่ม
หมู่มาพบมาพ้อกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็สิ
ไป
ใส่หมออยู่ดอกของปลา
ได้
ใส่ของปลาบอกมันแป้นแป้นได้ดิน
กลับ
มอง
กุมภาวานะครับ
นี่มันเป็นป่าหน่อไม้มาเขาไปใส่มือเขาบ่
กับกุมภาวา กับอุดรแล้วนะครับเพราะว่ามีภารกิจทางหนองบัวอีกนำอยู่นะครับผม
แม่ป่าไม้ ครับ ใต้
แม่นนั่นล่ะก็เข้าไป
ก็เลย สิได้มานะครับ
ปูกับมาเช่าอยู่เถียงหน้าหน่อยอ่ะ
มาแค่มือหนึ่งสองมือนะครับผมมากาฬสินธุ์นะครับมาเยี่ยมบ้านนะครับ
หลังเลย บาดใส่หากับเถียงหน้าหน่อย มันไอทีบอกไป
โอ้นกปลามันอยู่ไกลๆมันบ่มา
นั่นล่ะใส่หมกป้าบอก
รวมไปหัน
ครับอันนี้
เดี๋ยวไปหันมันก็ยังเห็นนั่น
นี่ขึ้นแล้วครับปั๊บ
มันมาสอด
ต้นดู
หวนตัว
มันมาสอดไอ้นี่
อ้าวโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไดกะ
นั่นละ
ฝากติดตามนะครับ
ปูคิดออกแล้ว
ผลงานบาฟินกับเจ้าแฮงแมนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับเซียนใหญ่
นึกว่ามัน เคยไปใส่อยู่
ว่าไง
แล้วก็ เดี๋ยวสิได้
มันบ่ได้ยิน มันสิ
ล่าเพิ่นออกไปใส่อีกลังหนึ่งก็สิ
บอกไทย
เขาเมื่อแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ ไปติดตามใน
ตาแล้วใส่
เสียง
ทางช่องต่อไปนะพี่น้องเนาะ
มันก็ลุก
ครับผม